สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2561 ค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทาน เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร วันนี้เวลา 10:33 นาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทาน เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ และพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย พระบรมมหาราชวังในโอกาสนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ ตลอดจนคุณพลอยไพลินเจนเซ่น โดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จขึ้นพระที่นั่งไพศาลทักษิณ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนบูชาพระสยามเทวาธิราช แล้วเสด็จออกพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ทางพระทวารเทวราชมเหศทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร พระพุทธปฏิมาชยวัตรรัชกาลที่ 9 และพระพุทธมหาราชฉอปริวัติที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา ทรงกราบแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย และเครื่องราชสักการะ กราบถวายบังคมพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ และพระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ซึ่งประดิษฐานเหนือราชบัลลังก์ภายใต้นพปฎลมหาเศวตฉัตร พระสงฆ์30 รูปถวายพรพระจบแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประเคนภัตตาหารแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สำหรับภัตตาหารนอกนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์ทรงประเคนพระสงฆ์รูปต่อไปตามลำดับ เมื่อพระสงฆ์รับพระราชทานฉันเสร็จแล้วสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระบรมอัฐิพระอัฐิทรงธรรมทรงศีลพระธรรมไตรโลกาจารย์วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามราชวรวิหารถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาจบแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยทยธรรมบูชากันเทศและจตุปัจจัยทยธรรมแด่พระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์ ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบพระพุทธรูปประจำพระชมวารพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 9 และพระพุทธมหาราชฉอปริวัติที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาและทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระอัฐิที่หน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรแล้วเสด็จออกจากพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยเสด็จพระราชดำเนินกลับ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้งและ 108 ครั้งของเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 7 ที่จังหวัดนครพนม วันนี้เวลา 14:33 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารศรีโคตบูรณ์มหาวิทยาลัยนครพนม อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ในการพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 ประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้งและ 108 ครั้ง ประจำปี 2559 ถึง 2560 ของเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 7 รวม 7 จังหวัดได้แก่ กาฬสินธุ์ นครพนม มุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด อุบลราชธานี และอำนาจเจริญ ประกอบด้วยพระภิกษุ รับพระราชทานเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้ง และ 108 ครั้ง จำนวน 6 รูป ผู้บริจาคโลหิตครบ 100 ครั้ง และผู้ทำคุณประโยชน์แก่สภากาชาดไทย รับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 จำนวน 14 ราย สถาบันที่ให้การสนับสนุนการบริจาคโลหิต รับพระราชทานประกาศเกียรติคุณ และผู้บริจาคโลหิต รับพระราชทานเข็มที่ระลึก ผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้ง และครบ 108 ครั้ง จำนวน 370 ราย ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณ และเชิดชูเกียรติหน่วยงานผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิต และผู้บริจาคโลหิต ซึ่งเป็นผู้มีจิตศรัทธาบริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ โดยในแต่ละปีศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสามารถจัดหาโลหิตได้14%ของประชากร แต่โลหิตที่จัดหาได้ในกรุงเทพมหานครต้องส่งไปช่วยเหลือโรงพยาบาลในต่างจังหวัด40%เนื่องจากการจัดหาโลหิตยังไม่สม่ำเสมอ บางช่วงมีปริมาณโลหิตสำรองไม่เพียงพอ มีผู้บริจาคโลหิตปีละ1ครั้ง55%และผู้บริจาคโลหิตปีละ4ครั้งมีเพียง8%ในขณะที่ความต้องการเพิ่มขึ้น8%ถึง10%ทุกปี ซึ่งโรงพยาบาลต่างๆยังมีผู้ป่วยเป็นจำนวนมากที่มีความต้องการใช้โลหิตในการรักษาพยาบาล โดยโลหิต77%ใช้กับผู้ป่วยที่เกิดภาวะสูญเสียโลหิตเฉียบพลัน อาทิจากอุบัติเหตุ การผ่าตัด ตกเลือดหลังคลอดบุตร เป็นต้น และอีก23%ใช้กับผู้ป่วยโรคเลือด เช่น โรคโลหิตจางทาลัสซีเมีย เกล็ดเลือดต่ำ ฮีโมฟิเลีย เป็นต้น ดังนั้นหากมีผู้บริจาคโลหิตบริจาคสม่ำเสมอทุก 3 เดือน หรือปีละ 4 ครั้งเพิ่มขึ้น จะทำให้มีโลหิตเพียงพอสำหรับช่วยผู้ป่วยได้ตลอดปี
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมกรรมการสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครั้งที่ 11 ประจำปี 2561 วันนี้เวลา 14:57 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปยังอาคารสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ทรงเป็นประธานการประชุมกรรมการสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครั้งที่ 11 ประจำปี 2561 ซึ่งที่ประชุมได้พิจารณาเรื่องต่างๆตามระเบียบวาระอาทิ การรายงานการดำเนินงานของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในปี 2560 ถึง 2561 สภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์อนุมัติหลักสูตรของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ตลอดจนการดำเนินกิจการและโครงการต่างๆของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในปี 2561 ที่ผ่านมาได้แก่โครงงานหน่วยแพทย์พระราชทานเพื่อผู้ประสบภัยการเปิดให้บริการศูนย์การแพทย์จุฬาภรณ์เฉลิมพระเกียรติโครงการก่อสร้างศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โครงการก่อสร้างศูนย์วิจัยและการเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติและโครงการก่อสร้างอาคารผลิตเวชภัณฑ์ในพระดำริรวมถึงผลงานนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลในระดับนานาชาติและโครงการตามพระดำริในจังหวัดนครราชสีมาเช่นโรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมานและโครงการก่อสร้างศูนย์พัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำคณะผู้บริหารบุคลากรผู้แทนอาจารย์และผู้แทนนักศึกษาชั้นปีที่ 1 จากคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขคณะพยาบาลศาสตร์และคณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพเฝ้าในโอกาสเริ่มปฏิบัติหน้าที่และเริ่มปีการศึกษาใหม่ โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทแก่บุคลากรของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และนักศึกษาใหม่ของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์
ประการแรกขอให้ทุกคน มีเมตตา ต่อกันและกัน มีเมตตา ต่อผู้ป่วย ที่มารักษา อันนี้เล่าจากความ ประสบการณ์ตัวเอง แล้วก็ นอกจากมี เมตตาแล้วนี่ ก็ต้องมี ความกรุณา มุทิตา และอุเบกขา คือท้ายสุดที่ใช้ว่าอุเบกขาคือว่า ถ้าเรา เจอคนไข้ หรือคนที่ต้อง สัมผัสด้วยแล้วก็ เขาไม่ฟังเราเลย เราจะทำยังไงก็ไม่ฟังเลย อันนี้ก็ถือคำว่าอุเบกขาหมายความว่าปล่อยวางคือ คนนี้ ไม่รักเราแล้วก็ เราก็ไม่ต้องไปพูดจากับเขา ก็ เดินหลบเลี่ยงมา ก็แล้วกัน
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดินพระราชทานไปในพิธีโปรยดินแก่ศพสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนซึ่งเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดสงขลา วันนี้ที่คูโบบ้านพรุหลุมพีหมู่ที่ 4 ตำบลสะกอม อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา เวลา 10 นาฬิกา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวีรนันท์เพ็งจันทร์ผู้ราชการจังหวัดสงขลาเชิญดินพระราชทานไปในพิธีโปรยดินแก่ศพนายหมู่โทกฤษดาติเอียดย่อสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอเทพาที่ 8 ซึ่งเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยบริเวณตลาดนัดท่าหยีหมู่ที่ 6 ตำบลท่าม่วงอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2561 ซึ่งญาติได้นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาเรียบร้อยแล้วและได้กำหนดพิธีโปรยดินในวันนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ญาติและครอบครัวของนายหมู่โทกฤษดาติเอียดย่ออย่างหาที่สุดมิได้
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานภาพวาดการ์ตูนฝีพระหัตถ์ชุดครอบครัวออกกำลังกายจัดทำเป็นของที่ระลึกจำหน่ายในงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์
ตามที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชานุญาต ให้จัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ ณ พระลานพระราชวังดุสิตและสนามเสือป่า ระหว่างวันที่ 9 ธันวาคม 2561 ถึงวันที่ 19 มกราคม 2562 ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานภาพวาดการ์ตูนฝีพระหัตถ์ชุด ครอบครัวออกกำลังกาย จัดทำเป็นของที่ระลึกจำหน่ายภายในงาน เพื่อนำไปใช้ในพระราชกุศลบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชน และผู้ได้รับความเดือดร้อนจากภัยคุกคามต่างๆ ประกอบด้วย กระบอกน้ำจักรยานลายใบอุ่นไอรัก มี 24 แบบ 5 สี และหลายครอบครัวจักรยาน 24 แบบ 5 สี ซึ่งเริ่มวางจำหน่ายไปเมื่อวันที่ 1-2 ธันวาคม ในราคา 59 บาท เสื้อโปโลอุ่นไอรัก และเสื้อคอกลมอุ่นไอรัก ภาพการ์ตูนฝีพระหัตถ์ชุดครอบครัวออกกำลังกายทั้ง 4 แบบ รวม 3 สี คือสีเหลือง สีชมพู และสีฟ้า สำหรับเสื้อโปโลจำหน่ายในราคาตัวละ 299 บาท ส่วนเสื้อคอกลมจำหน่ายในราคาตัวละ 199 บาท ริสแบนด์อุ่นไอรัก มีแบบสีเดียวคือสีเหลืองและสีฟ้า ราคาเส้นละ 29 บาท และแบบ 2 สีไขว้กัน ราคาเส้นละ 59 บาท กระเป๋าผ้าอุ่นไอรัก ภาพวาดการ์ตูนฝีพระหัตถ์ครอบครัวจักรยานที่พระราชทานในการจัดทำเสื้อไบอุ่นไอรัก สีเหลืองและสีฟ้ามี 2 ขนาด ใบเล็กราคา 159 บาท และใบใหญ่ราคา 199 บาท ของพรีเมียมประกอบด้วยแก้วมัก2ทรง ทรงละ4ลาย ราคาใบละ 159 บาท แก้วใสทรงสูง ราคาใบละ 159 บาท แก้วใสทรงเตี้ย ราคาใบละ 129 บาท ร่มยาว4สีประกอบด้วยสีเหลือง สีชมพู สีเขียว และสีฟ้า พิมพ์ภาพการ์ตูนฝีพระหัตถ์4ลาย รวม 16 แบบ ราคาคันละ 259 บาท และร่มพับ4สี 4ลาย รวม 16 แบบ ราคาคันละ 199 บาท ผู้สนใจร่วมโดยเสด็จพระราชกุศล สามารถหาซื้อได้ในงานอุ่นไอรัก คลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ ระหว่างวันที่ 9 ธันวาคม 2561 ถึงวันที่ 19 มกราคม 2562
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับค่ำนี้คุณวิรินทิรา นาทองบอจรัสผมเจกรัตนตั้งตระกูล